ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาเจอกันครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับมื้อนี้ เพื่อนคอมเมนต์มาครับว่าให้ถักไอ้ สามสีแบบ ซ่าๆเบิ่งแน่ครับเพิ่นว่า ถักไวหลายบ่เข้าใจครับครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแบบสามสีให้เบิ่ง แบบบ่เร็วครับ นี่ครับ ก่อนเฮาสิถักเฮาก็มัดจังซี่ซะก่อน สามสี สีขาวสีแดงสีดำ หลังจากนั้นก็จังสีครับนี่ ว่างจังสีครับ ตัวนี้ก็ทับลงสอดเข้านี่ครับ แล้วก็ดึงตอนดึงต้องเบิ่งดีๆนะครับให้มันตึงพอดีครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสีแดงครับ เฮ็ดคือกันเหรอครับ ก็สีดำ ขาวครับสีขาว นี่ครับ เวลาดึงต้องให้มันตรงสีเด้อครับมันจังสิบ่บิดครับ ก็สีดำครับสีดำทับลงไป ไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับคอยถักไปเรื่อยๆครับ วันนี้ถักให้เบิ่งแบบซ่าๆเลยครับ เพื่อนหลายคนเพิ่นบ่เข้าใจครับนี่ครับแค่ทับตัวนี้ครับ ทับแล้วก็ดึง นี่ครับทับลงไป ง่ายๆครับไล่นี่ เฮ็ดเป็นข้อมือเฮ็ดเป็นสร้อยคอก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับสวยคันเราอยากได้หลายสีหลาย แบบเราก็ใส่เข้าไปอีกครับ เห็นใหญ่ก็นี่ก็ได้นะครับ ข้อสำคัญตรงการถ้ามันสิกลมเราต้องจับหม้องนี้ให้มันตรงก่อนเด้อครับ แล้วจั่ง ดึงครับ มันหม้องนี้บ่ตรงก็บ่ เชือกก็สิออกมาบ่กลมเด้อครับ นี่ครับครับ เบิ่งทันบ่ครับเฮ็ดบ่เร็วเด้อครับ นี่ครับทับขึ้นข้างบนนี่ ง่ายๆครับไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ นั่นครับ อยากได้หลายสีก็ใส่เข้าไปอีกครับหลายเส้นๆแห้งงามครับแต่ว่าเราก็สิถักได้ช้าลงครับเพราะถ้าหลายเส้นมันก็สิ ใช้เวลาถักโดนครับ นี่ครับ พับเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ดึงครับเวลาดึงก็ให้มันตรงสิครับ นี่ก็ นี่แหละครับ ที่ถักลายกลมครับถักให้เบิ่งแบบซ่าๆครับ หวังว่าเพื่อนๆก็สิได้รับประโยชน์ครับไปลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับผม เฮ็ดแบบง่ายๆครับ บ่ยากครับบ่ยากครับ มื้อนี้มาเฮ็ดให้เบิ่งแบบซ่าๆครับ FC เพิ่นถามมา ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับ แล้วก็ไปลองฝึกเบิ่งเด้อครับเป็นอาชีพเสริมได้ครับ เฮ็ดเป็นข้อมือเฮ็ดเป็นสร้อยคอได้ครับ ครับมื้อนี้แค่นี้เด้อครับผมอยู่ดีมีแห้งสุขคนครับ